สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ผมน้องกับตา Channel ขอกลับ เอฟ ซี ข้างหนึ่งนะครับ ขอบคุณกดไลค์ยิงแค่น้องกับตา Channel พอดีนะครับสองน้อยๆอำเภอชุมแพหาแน่นะครับอ่าเรื่องเลขน้องกับตามนะครับ ผมเขาบอกเขาเนาะนะครับ เพราะว่าผมขึ้นอยู่ฝันฝันดีนายผมขึ้นอยู่ฝันมาเห็นได้นะครับ ผมอ่าผมตุมตามนะครับ เห็นไฟมืดจืดนะครับดูบ้านนอกตุมตามดูผมนอนมึงหนังแต่ว่าแต่ตุมตามนี่เห็นเห็นได้นะครับ ดูรถเข็นนะครับอ้าวผมเห็นแล้วแต่ว่าผมอ่าผมตกใจนะครับ ผมนอนกลมตามเนาะนะครับนอนอยู่ผมเห็นได้หนึ่งเห็นรถคันแดงมาส่งล่าสมนะครับดูบ้านนะครับผมมานอกกลุ่มตามาที่หกสิบเจ็ดแบบนอกนะครับทับหมู่หนึ่งนั่นแหละนะครับอ่าเรื่องของฝันให้ฟังครับผมฝันเช่นหนึ่งฝันเห็นได้ไอ้อ้วนนะครับขี่รถเห็นนะครับแล้วสมมติฝันฝันมาเห็นไม่ใช่นอนสองคนนะครับที่ว่าสองสองนะครับครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเสื้อไปเสื้อเนาะนะครับครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวจ้าเครือพี่น้องช่องยูทูบเบอร์ตุ่มตาม Channel นะครับไปใช้ชีพไปจะขอจำเจ็บไปก็น้องว่ามันมีชีวิตอยู่เนาะนะครับครับวันนี้อยู่ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตอนนี้ใช้คลิปนี้ละแปดโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับขอบคุณกดไลค์ยังแค่หาอย่างกดตามในเนอร์นะครับขอบคุณกดไลค์ยังแค่ลูกหลานเพื่อสุเพศแน่นะครับใช้คลิปไปจากไปหูจำน้องกลุ่มตามบุกเลขเนาะนะครับมีสงสัยว่าผมมักกิสุครีเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ดเอ่อสองสองหกหกเอ๊ะนะครับเรื่องว่าเลขนี้มีทั้งหมดสามเบอร์นะครับ ล่างบนก็ได้ นะครับนี่ล่าง ล่างของน้องกำมักสุคือเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดนะครับ เอาเป็นยังขึ้นมาเรียกหกเจ็ดผมสามารถผมฝัน นะฝันเห็นนายสมนะครับ ขี่รถเห็นนะครับรถ แล้วเออเราเคยขี่อะไรอ่า หอดอ่าหอดข้ามมับอะไรเห็น เห็นแล้วเห็นมาผมบ้านน้องตามที่หกสิบเจ็ดบูหนึ่ง ขับผมได้มาออกล่างก่อน ล่างทั้งหมดสองเบอร์นี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หกเจ็ด สองสองนะครับได้ทุกน้องยัด <laughs> ต้องตามล้อมรับปลาเลขนี้เลขบน นิปเปิ้ล นะครับสองสอง สามสามสี่สี่ห้าห้านี่คือเลขเบิ้ลเนาะนะครับ ขาอันหนึ่งออกคือเจ็ดเจ็ด เออเจ็ดเจ็ด กับหกเจ็ด นะครับขาออกสองเบอร์ เบอร์สามเบอร์คือเลขสองสอง ครับ สองสองสามสามห้าห้าสี่สี่ตัดออกคือเบอร์สี่เบอร์ คือเลขบนเท่านั้นนะครับผม เลขนอกจากว่าเขาพวกเขาเนาะนะครับแม่นกบมั่วซั่วไม่เอาเลขบอกผมจะมาคับ เอฟ ซี จะมาคับซื้อ ซื้อนอนเรื่องซื้อหลายนะครับ อ่าครับคุยพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์หนึ่งแค่นะครับน้องกดตาม ได้จริงเขาอยู่ไม่ง่าย ไปไม่ง่ายแล้วครับน้องไปแล้วครับไปไม่ง่ายแล้ว นะครับเขาโคตรพี่น้อง เอฟ ซี ที่ชอบ อ่ะอ่าอายุเล่าครับอายุของคนตายอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเนาะนะครับ คำจีว่าเจ็ดเจ็ดพี่น้องผมอยากซื้อด้วยครับเนาะ เบิ่งก็มาเลขนี้เขาบ่เนี่ยเปิด ล้าล่ะครับจิเบิ้ลนะครับในหลักร้อยหลักพันครับ อ่ามีหลักร้อยทัดตำเบิด หลายเบอร์ ทั้งนั้นครับขึ้นได้เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดนะครับผม มักมักครับมักมักผมฝันได้เด้ ฝันมาเห็นได้ ขับรถนะครับผมเห็นนอกตามนอนมึงงางรูดนะครับที่ว่า หกเจ็ด นะครับถ้าสมฝันมาเห็นไม่ใช่ น้องสองคนที่ว่าสองสอง บอกมาคูลูกครับน้อง นะครับอ่ะฝันที่ฝันได้ เอฟ ซี ให้ฟัง เรื่องเลขเบอร์เนาะลองตาม ปล่อยได้ให้ฟังไงนะครับ ครับขอบคุณอยู่ประเทศ อ่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้เกาหลีเหนือเด้อนะครับที่ฮอดที่ถึง ฮอดไทยอ่า ญี่ปุ่นนี่ละอ่าอังกฤษนี่ละพี่น้องเบิดแต่ประเทศครับเป็นว่าเป็นไทย คิดฮอดน้องตูมตามหลายหลายเนาะนะครับ คิดฮอดดู เสมอโทรนำกันนั่นละ นะครับขอบคุณพี่น้อง ในช่องน้องตูมตาม Channel ต่อไปคือ หน้าเฟซและสองเร็วนะครับเขาคุณหน้ามาไม่ น้องตูมตามรับเป็นเพื่อนเท่านั้นเนาะนะครับเพื่อนของตูมตามคือ มีหลายเพจมีอาจารย์มีหนังแน่ มีเบิดอาจารย์เขาว่าเขาแน่นะครับ อันนี้ เขาคุณเวลาเจอไอ้ชายครับช่องคุณ นายปริวีนะครับ อ่า คุณวียังมีคุณเดิมนะครับอ่าวันนี้ติดธุระอยู่เนาะนะครับเออ เออฝาก อาจารย์มิเรียกตัวไหน ถามไม่ยอมคำข่าวแน่ ดูใส่เนาะอากาศฝนตกบ่เออ ตามตามได้ สาธุน้ำจังหวัด มัดน้อยนะครับดูพูดอย่างละ เคยไปอย่างละนะครับ ขอบคุณเรียบร้อยห้าสิบขอบคุณ เอ่อลาบูกระทะดอกแกขอบคุณ ส่งน้ำแข็ง ตุงคูณขอบคุณร้านส้มตำอร่อยจัดสบานอำเภอสุแพ ขอบคุณไก่ อร่อยสิ แซ่บแซ่บสิใจมันไผ่นะครับขอบคุณ ไวๆ จุดร้อยห้าสิบ ขอบคุณ เอ่อรถ เบอร์สอง ซื้อเงินผ่อนเงินเซ็นเงินสดอำเภอสุแพจังหวัดขอนแก่นนะครับขอบคุณพี่น้องขอจบ โฆษณา โฆษณาให้เราตามน้ำเด้อนะครับโฆษณาให้แน่ขอบคุณหนึ่งร้อยห้าสิบขอบคุณให้ โฆษณานะครับ ขอบคุณให้ เอฟ ซี กดติดตามกดกระดิ่ง เตือนด้วยนะครับแต่หน้ามาไปเอากดตามจบเท่านี้สุข ให้มาเนาะนะครับ ทำการทำงานหาเงินหาค่ำ หาเงินหาทอง อ่าหาคนกดไลค์แค่นอกกลุ่มตามแน่เด้อนะครับคุณลูกหลานอำเภอสุแพนะครับ ครับขอบคุณ เอฟ ซี หลาย คอมเมนต์นะครับขอบคุณบริจาคทักษะไม่กับหัวใจอะไรเนาะ ขอบคุณหัวใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับ อ่าขอบคุณให้ มาสู่ให้มาน ให้แข็งแรงงามหน้า หาสุขให้ใช่ ถึกเลขแล้วไปทำบุญพร้อมเด้อครับเด้อ ทำบุญแน่ วัฒนธรรมคือบาปคือเก่าละนะครับ คือว่าคนดีทำดี ในบุญนี้ครับเกิด เกิดถึกวันที่สิบสองล้านนะครับ ตั้งแต่ไม่ขอกราบสวัสดีปีใหม่ครับ